หนึ่งในปัญหาที่หลายคนเจอ คือการบริหารเวลายังไงให้ได้ผลดีขึ้น วันนี้จะมาแชร์ เจ็ด เทคนิคที่จะช่วยให้เราจัดการเวลาของตัวเองได้ดีมากขึ้น เพิ่มความ productivity ใช้เวลาไปกับการทำตามเป้าหมายของตัวเอง ไม่ใช่นั่งเล่นทั้งวัน อันดับแรกเราต้องเข้าใจความสำคัญของเวลาก่อน เชื่อว่าทุกคนต้องเคยมีประสบการณ์ที่อ่านหนังสือไปได้แค่ สิบถึงสิบห้า นาที แต่นั่งเล่นโซเชียล ดูคลิปไปเป็นชั่วโมง ซึ่งแน่นอนว่าเราคงรู้สึกไม่ดีกับตัวเองแน่ที่ทำแบบนี้ เราคงเคยคิดกันว่าถ้าเราเอาเวลาที่นั่งเล่นไปเป็นชั่วโมงที่เสียไปนั้น มาอ่านหนังสือ ป่านนี้คงอ่านจบไปเยอะแล้ว แถมบางทีที่เราอ่านหนังสือไม่ทันก็เป็นเพราะเรามัวแต่เสียเวลาไปกับการเล่นโซเชียล ดังนั้นเราต้องเห็นความสำคัญของการใช้เวลาที่เรามีให้เกิดประโยชน์มากที่สุดก่อน ทีนี้ก่อนที่จะบริหารเวลาได้ เราต้องรู้ก่อนว่าเราใช้เวลาไปกับอะไรบ้าง เราเสียเวลาไปกับอะไรเยอะไปหรือเปล่า ใช้เวลากับสิ่งที่สำคัญจริงๆมากแค่ไหน ใช้เวลากับสิ่งที่สำคัญจริงๆน้อยไปหรือไม่ ถ้าหากใครมีอุปกรณ์ของ iOS อย่าง iPad หรือ MacBook ให้ลองเข้าไปดูสถิติของตัวเองได้ที่ Screen Time Report ดูว่าเราใช้แอปหนึ่งเป็นเวลานานเท่าไหร่ หรือจะใช้แอปในการจับเวลาก็ได้ค่ะ โดยทุกครั้งที่เราเริ่มทำกิจกรรมอะไรใหม่ ให้เริ่มกดจับเวลาทุกครั้ง แล้วกดหยุดเมื่อทำเสร็จ จะได้รู้ว่าเราใช้เวลากับกิจกรรมนั้นนานแค่ไหน เช่นแอป Clockify นะคะ หรือจะจับเวลาเองแล้วจดระยะเวลาลงในเศษกระดาษก็ได้ แต่ต้องซื่อสัตย์กับตัวเองด้วยนะคะ แล้วทุกวันนี้เพื่อนๆใช้เวลากับมือถือตัวเองนานแค่ไหน ลองแชร์กันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ ตั้งเป้าหมายและจัดลำดับความสำคัญ เราคงไม่มีทางทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เสร็จได้ ภายในระยะเวลาที่จำกัดเพียงแค่หนึ่งวัน ดังนั้นเราต้องเลือกทำสิ่งที่สำคัญมากที่สุดก่อน และมีความหมายกับเราจริงๆ เลือกทำงานนั้นเป็นอย่างแรกของวัน การจะทำงานไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าเป้าหมายของเราคืออะไร โดยเราควรวางแผนตั้งแต่เป้าหมายที่ใหญ่ที่สุด แบ่งย่อยออกมาเป็นเป้าหมายเล็กๆรายวัน ว่าเราต้องทำอะไรบ้าง เพื่อให้เข้าใกล้เป้าหมายตัวเองมากขึ้น แนะนำให้วางแผนไว้ตั้งแต่คืนก่อนเลยนะคะเมื่อมีเป้าหมายแล้ว ควรเลือกวิธีการวางแผนที่เหมาะสมกับตัวเองค่ะ เช่นทำ to do list to do list ที่ดีไม่ควรยาวเกินไป เพราะอาจจะทำให้เรารู้สึกกดดัน และสุดท้ายก็หันไปนั่งเล่นแทน เพราะงานเยอะเกินไป แต่ให้เราใส่เฉพาะงานที่สำคัญและมีความหมายกับเราจริงๆเท่านั้น ถ้าจะให้ดีควรเลือกมาแค่สามอย่างเท่านั้นที่สำคัญจริงๆ ทำงานสามอย่างนี้ให้เสร็จก่อน แล้วค่อยทำงานเล็กๆชิ้นอื่นต่อไป มายมี to do list ให้ดาวน์โหลดฟรีในเว็บไซต์นะคะ ดูรายละเอียดด้านล่างคลิปได้เลย แนะนำอีกหน่อยนะคะว่าเวลาวางแผนตารางเวลาอย่าติดกันมากเกินไป เพราะมันมักจะใช้เวลานานกว่าที่เราตั้งใจเอาไว้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพราะมีงานด่วนเข้ามา หรืออาจจะรู้สึกเหนื่อยจนทำงานได้ช้ากว่าที่คิดก็ได้ค่ะ อย่าทำอะไรหลายอย่างพร้อมกัน สิ่งหนึ่งที่มาเห็นหลายคนทำพลาดมาก คือการอ่านหนังสือ หรือทำการบ้านพร้อมกับการเปิด YouTube ดูไปด้วย การทำแบบนี้ทำให้เราไม่สามารถโฟกัสกับการอ่านหนังสือได้อย่างเต็มที่จริงๆ เราควรมุ่งโฟกัสและอ่านหนังสือเต็มที่อย่างเดียวเท่านั้น แต่กิจกรรมอย่างอื่นที่ไม่จำเป็นต้องใช้สมาธิมาก อย่างเช่นงานบ้าน พับผ้า เราสามารถทำอย่างอื่นไปพร้อมกันได้ เช่นฟังเพลง ฟังพอดแคสต์ หรือดู YouTube ไปด้วยได้ แถมยังเป็นการใช้เวลาได้คุ้มค่ามากขึ้นอีกด้วย จำกัดเวลาในกิจกรรมที่ไม่สำคัญ ส่วนใหญ่เรามักกำหนดเวลาที่เราจะอ่านหนังสือ แต่เราไม่เคยกำหนดเวลาที่เราจะเล่นโซเชียลมีเดียเลย นั่นจึงเป็นสาเหตุหนึ่งว่าทำไมเวลาเราเล่นโซเชียลแล้ว เวลาถึงหายไปเยอะมาก เยอะกว่าเวลาที่เรา productive ซะอีก เป็นเพราะเราไม่เคยกำหนดเวลาที่เราจะเล่นเลย สำหรับคนที่ใช้ iOS สามารถกำหนดเวลาที่จะใช้แอปหนึ่งต่อวันได้ โดยเข้าไปที่ Screen Time และเลือกแอปที่เราต้องการจำกัดเวลา กำหนดเวลาที่เราต้องการใช้ต่อวัน หรือถ้าทำกิจกรรมอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับ iOS แล้ว ให้จับเวลานับถอยหลังเลยค่ะ แล้วกลับมาทำงานที่ช่วยให้เราเข้าใกล้เป้าหมายตัวเองมากขึ้นดีกว่า อีกเทคนิคที่เคยพูดถึงไปเรื่องของ time batching นะคะ คือให้เอางานที่มีลักษณะคล้ายๆกันมาทำด้วยกัน หรือถ้าเป็นเรื่องเรียนอาจจะกำหนดวันไปเลยว่าวันจันทร์เรียนคณิต วันอังคารเรียนภาษาอังกฤษอะไรแบบนี้นะคะ หยุดพักบ้างเมื่อรู้สึกเหนื่อยเกินไป อย่ากดดันตัวเองมากเกินไปนะคะ เมื่อไหร่ที่รู้สึกเครียด รู้สึกเหนื่อย อ่านต่อไม่ไหวแล้ว ก็ให้หยุดพักไปทำกิจกรรมที่ผ่อนคลาย กิจกรรมที่เราชอบก่อนค่ะ อย่าฝืนอ่านต่อทั้งที่ไม่รู้เรื่อง ซึ่งมาแนะนำให้อ่านหนังสือโดยใช้เทคนิคโปโมโดโรนะคะ ซึ่งเป็นเทคนิคที่ดีมากๆ ในการอ่านหนังสือสลับกับการพักค่ะ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในวิดีโอของ Channel มาเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆลองใช้เทคนิคการบริหารเวลาเหล่านี้ดู เพราะสุดท้ายมันจะทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเองที่ตั้งใจเรียนได้สำเร็จมากกว่านั่งเล่นโซเชียลไปเป็นชั่วโมงค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่มาจะได้มาแชร์ข้อมูลดีๆแบบนี้อีก ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ